วันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคมนี้ครับร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เตรียมจัดการแสดงนาฏลีลาเดิมพันที่ยิ่งใหญ่น้อมดวงใจถวายพ่อ ตอนนี้บรรดานางรำจิตอาสากว่า100ชีวิตนะครับก็ร่วมกันซ้อมการแสดงกันก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของงานใหญ่ครั้งนี้ครับ บรรดานางรำไม่ว่าทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ครับร่วมใจกันมาเป็นนางรำจิตอาสามาจากทั้งในอำเภอหัวหินและใกล้เคียงกว่า100 คนมาร่วมโครงการรำหน้าบ้านพ่อครั้งที่ 8 ประจำปี 2567 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีนางทิพวรรณสุทัศน์ประธานศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นพร้อมด้วยนางลิสาอึ้งเห่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินนะครับร่วมให้การต้อนรับ ก็รวมตัวการซ้อมรำให้พร้อมเพรียงนะครับที่ค่ายนเรศวรอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมกับนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเดินทางไปร่วมชมและให้กำลังใจคณะนางรำจิตอาสากันด้วย ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีนาฏศิลป์ท้องถิ่นร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจัดโครงการรำหน้าบ้านพ่อต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีครับเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 เปิดรับสมัครนางรำจิตอาสาจากในอำเภอหัวหินและก็ใกล้เคียงมาร่วมฝึกซ้อมกันนะครับปีนี้มีมาสมัครลงทะเบียนกันกว่า100 คนอายุน้อยสุดเนี่ย 12 ปีครับแล้วก็นางรำจิตอาสาอายุมากสุดปีนี้ 87 ปีก็มาครับ ก็เริ่มทำการแบ่งกลุ่มฝึกซ้อมท่ารำตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยปีนี้เป็นการประกอบท่ารำใหม่กับบทเพลงใหม่นาฏลีลาเดิมพันที่ยิ่งใหญ่น้อมดวงใจถวายพ่อและวันนี้ก็เป็นการนัดหมายซ้อมใหญ่รอบแรกเพื่อเตรียมพร้อมกันนะครับตรวจสอบความพร้อมเพรียงในเบื้องต้น
ในสมัยก่อนนั้นจะเรียกว่าลำถวายอาลัยนะครับแต่ในปีนี้จะเป็นปีที่เข้ามาสู่การลำเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับพร้อมทั้งมีการร้องเพลงนะครับเกี่ยวกับพระองค์ท่าน2เพลงแล้วก็มีการจุดเทียนนะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับก็เป็นการเสร็จกิจกรรม ก็ถือโอกาสนี้ได้เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชน ชาวหินแล้วก็ทุกคนที่ทราบข่าวนะครับถ้าอยากจะร่วมพิธีนะครับก็ร่วมกันได้ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงค่ำนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะนำน้ำนำอาหารนำผลไม้นะครับมาให้กับคนร่วมกิจกรรมก็เชิญแจ้งที่เทศบาลเมืองหัวหินได้นะครับหรือที่อำเภอหัวหินก็ได้
กิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าครับมีการเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งส่วนช่วงเย็นมีกิจกรรมเดินขบวนด้วยใจไปบ้านพ่อไปตามถนนเพชรเกษมมายังบริเวณหน้าวังไกลกังวลนะครับซึ่งชาวหัวหินจะเรียกกันว่าหน้าบ้านพ่อจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมรำหน้าบ้านพ่อของเหล่านางรำจิตอาสาแล้วก็กิจกรรมร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์และจุดเทียนน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ การซ้อมรำในวันนี้ครับบรรดาคณะนางรำนั้นก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่แม้ว่าปีนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนเพลงใหม่เปลี่ยนท่ารำใหม่แต่ทุกคนก็ตั้งใจเรียนรู้เพื่อความสวยงามครับ